สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะ โค้ชพินิจมาแล้วจ้ะนะคะ ปัจจุบันพี่นิดทำอะไรอยู่นะคะพี่ก็สร้างตัวตนก่อนนะคะ พี่ก็นะคะ จะทำธุรกิจนะคะ ขายของออนไลน์นี่แหละนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรบ้างแต่ตอนนี้ค่ะ มีแค่กระเป๋าดักทรัพย์อย่างเดียวนะคะ ต่อไปเราก็จะนะคะขายดีท็อกขายเซรั่มอะไรอย่างเงี้ย
กรรไกรอยู่ไหนอะ
ขายกันแดด
ฮะ
ไม่รู้มีหรือเปล่าหน้าบ้านในบ้านหาดูเอา มานี่แกะให้ อะไร วันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะกระเป๋าดักทรัพย์ให้ดูนะคะ พี่เป็นคนใช้เองใช้มานานนะคะ นะคะ เป็นปีก็ว่าได้ค่ะนะคะแต่ปัจจุบันนะคะเราเต็มที่นะคะที่จะลงมือทำแบ่งเวลาทำค่ะแต่ก่อนเราไม่ได้ทำทุกวันนะบอกเลยบอกตรงๆนะคะ ทำแค่กับครูแค่ประมาณ3เดือนนะคะขายกระเป๋าได้2ใบน้ำหอมได้2ขวดเนาะ และปัจจุบันเลยค่ะอยากตั้งใจให้ค่ะ วันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานสุขภาพหรืออะไรแบบนี้ไหมคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่มีความสุขนะคะพี่นิดแนะนำค่ะให้หรือเกี่ยวกับโชคลาภนะคะแนะนำให้นะคะมาบูชากระเป๋าดักทรัพย์ไปช่วยคุณนะคะกระเป๋าดักทรัพย์ใช้เพื่อดึงดูดเกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยตรงทำมาเพื่อฮวงจุ้ยในเรื่องการเงินค่ะเอาไว้ใส่เงินนะคะได้ถึง 350,000 ถึง 400,000 เลยทีเดียวถ้าวันนี้คุณลูกค้านะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความสุขรู้สึกว่าทำงานแล้วไม่ได้พักผ่อนดีเลยเครียดจังเลยนะคะ เรามีคลิปให้เรียนรู้ฟรีค่ะนะคะวันนี้อยากมีความสุขไหมคะทำแบบนี้กับตัวเองค่ะ ขอโทษนะเราขอโทษเธอนะที่เราทำร้ายเธอ เอาเรื่องราวอะไรมากมายมาคิดในสมองต่อไปนี้ฉันจะคิดพูดทำแต่สิ่งดีๆเพื่อจะทำให้เธอมีความสุขนะคะให้อภัยตัวเองซะนะคะเพื่อจะทำให้ตัวเองมีความสุขค่ะนะคะคุณลูกค้าต่อมาค่ะนะคะ ให้ขอบคุณบอกรักตัวเองในทุกวันค่ะบอกเลยว่าตั้งแต่เช้าแล้วก็ก่อนนอนภายใน1ชั่วโมงค่ะนะคะให้เราเคลียร์ขยะออกจากสมองเรานะคะแล้วก็ใส่โปรแกรมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนา ให้หาภาพหาสิ่งที่เราปรารถนามาไว้ดูแล้วก็นอนหลับฝันดีนะคะทุกคนนะ ต่อมาค่ะนะคะเนี่ยแหละ วันนี้คุณปรารถนาที่ต้องการเสริมเกี่ยวกับเรื่องของความโชคดีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาแนะนำค่ะนี่ทำมาเพื่อฮวงจุ้ยในเรื่องการเงินโดยตรงนะคะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภโชคดีค้าขายดีนะคะ มีเกือกม้าทั้ง3ตัวเลยนะคะดึงดูดเงินทุกทิศทุกทางทุกสกุลเงินก็ว่าได้ค่ะนะแล้วก็ ที่สำคัญในยุคปัจจุบันนะคะเขาเน้นเข้ามาขายของออนไลน์สร้างตัวตนกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะใครไม่ทำพลาดมากนะคะเพื่อจะทำให้เราขายดีมีลูกค้าเป็นของเราเองนะคะทุกคนจักรวาลนี้เหลือเฟือมากๆนะคะถ้าใครเข้ามาขายของออนไลน์ค่ะไม่จำเขาเอิ้นนี่อย่างไม่จำเป็น ที่แบบว่าคนอื่นก็ขายเยอะแต่คนทำอ่ะ น้อยมากค่ะนะคะเรามีโอกาสประสบความสำเร็จได้ไวค่ะนะถ้าเราลุกขึ้นมาทำก่อนใครนะคะ นี่ค่ะนะคะ ตัว ซิปเนี่ยนะคะก็ทนทานลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะคะใช้มาจนป่านนี้ลื่นนะคะแต่จริงก็ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะนะคะจับแล้วเอาวางไว้นะคะก็ใส่เงินได้ถึง นะคะใส่เงินได้ถึงเท่าไหร่อ่ะ400,000 บาทนะคะ ความเฮงความปังนะเอานี่ออก ในกระเป๋าของเราเนี่ยค่ะทุกคนแนะนำให้เอาบัตรเครดิตไปซ่อนถ้าสำหรับใครนะคะที่ณปัจจุบันนี้เป็นหนี้อยู่นะคะถ้าอยากหมดหนี้ไม่ต้องกดค่ะไม่ต้องใช้เขาแล้วนะคะแล้วก็เอาแต่ ATM ใส่ไว้แล้วก็มองหาช่องทางหาเงินเพื่อเราจะได้มีเงินใช้หนี้แล้วก็มีเงินเหลือเก็บนะคะแล้วโปรแกรมตัวเองด้วยว่าต่อไปนี้ฉันจะมีเงินเหลือเก็บนะคะ นะคะส่วนเรื่องหนี้นะคะทุกคนมันมีอยู่แล้วให้ทิ้งไปก่อนค่ะให้พูดถึงแต่เรื่องการเงินดีๆนะคะโปรแกรมตัวเองเกี่ยวกับเรื่องการเงินดีๆทุกครั้งทุกเวลาแล้วก็ลงมือทำหาเงินเพื่อจะทำให้เรามีเงินมากขึ้นค่ะตัวพรมเนี่ยทำจากพรมสีแดงนะคะบ่งบอกถึงความเฮงความปังนะคะใช้ฮวงจุ้ยเดียวกันกับคนจีนนะคะคนจีนจะถือเกี่ยวกับเรื่องสีแดงค่ะนะคะ กระเป๋าแบรนด์เนมนะคะราคาหลายหมื่นแล้วก็กระเป๋าเขาเรียกอะไร กระเป๋า เขาเรียกอะไร ถ้าวันนี้เราจะบูชาของมงคลอะไรสักอย่างหรือ บูชาองค์พระเหมือนอย่างพี่นิดใช่ไหมบูชา องค์พระสังกัจจายมาเนี่ย องค์หนึ่งนะคะที่หลวงพ่อหลวงพี่วัดอะไรนะคะเขามาขายตอนในอยู่มอแล้วเดอะมอลล์เราเห็นเรายังรีบซื้อนะตอนทำงาน500 บาทค่ะนะบอกเลยว่าได้คืนมาคุ้มค่า คุ้มค่ากับการที่เราบูชามามากค่ะนะเหมือนกันค่ะตั้งแต่ใช้กระเป๋าดักทรัพย์มาเชื่อและศรัทธาเราก็เงินทองไหลมาเทมามีอยู่มีกินดีนะคะสำหรับใครที่ใช้กระเป๋าดักทรัพย์ค่ะแนะนำค่ะให้คิดบวกถึงจะใช้ให้เห็นผลลัพธ์บวกกับการทำมา สัมมาอาชีพด้วยนะคะหารายได้ด้วยทำธุรกิจด้วยนะ มันก็จะทำให้เงินไหลมาเทมาหรือลูกค้าที่ร่ำรวยอยู่แล้ว แต่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีความสุขเลยนะคะ พี่นิดนะคะ นิดมีคลิปให้เรียนรู้ฟรีนะคะ ลูกค้าก็เข้าไปดูได้ ถ้าวันนี้ลูกค้ามีความสุขแล้ว ลูกค้าก็สามารถใช้กระเป๋าดักทรัพย์ได้นะคะ กระเป๋าดักทรัพย์ทำ มาเปรียบเทียบกับแบรนด์เนมค่ะนะคล้ายๆกันกับแบรนด์เนมเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าจ่ายเงินซื้อกระเป๋าดักทรัพย์มันคุ้มค่ามากๆค่ะ ก็จะมีเกือกม้าไว้กำกับจิตตัวเราเอง มันมีมณีนพเก้า แล้วก็มีสัญลักษณ์ infinity ยิ่งสนุก ยิ่งมั่งคั่ง ยิ่งรวยค่ะนะคะ รวยแล้วก็รวยอีกนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีหรอก แต่ถ้าเข้ามาขายของออนไลน์ก็ไม่แน่ ถ้าทำนานๆ ทำแบบตั้งใจ เดี๋ยวมันก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะนะคะ พี่นิดเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ พี่นิดก็นะคะ พยายามหาตัวแทนประเทศลาวค่ะ พี่เอาเงินประเทศลาวใส่ไว้ในกระเป๋าค่ะนะคะ คุณอยากได้อะไรอะค่ะนะ คุณลอง เอาสิ่งที่คุณปรารถนาใส่ไว้ในกระเป๋าดูนะ แล้วมันก็จะมาอย่างที่คุณ คิดหาเขาค่ะนะคะ ถ้าคุณเห็นเขาบ่อยๆนะคะ แล้วเขาก็จะมาหาคุณจริงๆค่ะนะคะ ใครก็จะว่าเรายังไงก็ช่าง เมื่อวันนี้เราหลอกตัวเองอะ หลอนในเรื่องการงานการเงินนะคะ เงินมันก็จะไหลมาเทมาค่ะนะคะ เมื่อเราเอาชีวิตเราเป็นหลอนในเรื่องการนินทา ว่าร้ายคนอื่นนะคะ ชีวิตเราก็จะหลอนด้านนั้นค่ะนะคะ ถ้าเมื่อวันนี้เราอยากมีการเงินการงานมากขึ้น เราก็ต้องมองหาโอกาส แล้วก็ไปทักถามโอกาสนั้นด้วยว่า พี่ทำยังไงคะ หนูอยากทำจังเลย แล้วเขาก็จะแนะนำให้คุณเองค่ะสำหรับใครที่อยากมีเงินบนโลกออนไลน์นะ นี่แหละนะคะ วันนี้เจอโอกาสแล้ว ถ้าไม่คว้าก็เป็นอากาศค่ะทุกคน แนะนำค่ะ อยากทำอะไรก็ทำสักหนึ่งตัวค่ะ ไม่ต้องเลือกหลายอย่าง เมื่อคุณเริ่มต้นใหม่พี่นิดแนะนำให้เลือกแค่อย่างเดียว มันจะได้ไม่สับสน อยากจะขายครีมก็ขายครีม อยากจะขายเซรั่มก็ขายเซรั่ม อะไรแบบนี้เพื่อดูแลผิวให้หน้าใสหน้าเด็ก อยากขายกระเป๋าก็ขายกระเป๋าไปเลย อย่างเดียวไปก่อนนะคะ หรือคุณคิดว่าวันนี้คุณอยากจะลดน้ำหนัก คุณก็ขายดีท็อก จับตัวเดียวบอกเลยว่าถ้าใครที่คิดจะลดน้ำหนักรักตัวเองอ่ะ ดีท็อกเนี่ยจะเป็นตัวที่ขายง่ายขายดีค่ะนะ แนะนำเลยค่ะนะ กระเป๋าก็ขายง่ายขายดี ถ้าเราจะขายจริงๆค่ะ เราไม่ได้ขายจริงๆจังๆ ใครที่สนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้ ใช้แล้วคุ้มค่ามาก ถ้าซื้อไปแล้วไม่เชื่อก็เหมือนกระเป๋าธรรมดานะคะ แต่ถ้าซื้อไปแล้วอ่ะนะคะ คุณเชื่อคุณจะได้มากกว่าที่จ่ายค่ะนะ ก่อนโอนเงินมาสั่งซื้อกระเป๋าดักทรัพย์พี่นิดนะคะ บอกเลยขายดีขายปัง ไม่ใช่พี่ไม่ได้ขายพี่คนเดียวนะ ขายทั่วโลกนะคะ ตัวแทนครูสิตามีทั่วโลกค่ะนะคะ อธิษฐานจิตเลย ถ้านั่งสมาธิอธิษฐานจิตเลย ถ้าวันนี้ลูกขอบคุณเลยค่ะ ถ้าขอพรเหมือนพี่นิดอธิษฐานจิตขอเงิน10,000 บาท ถ้าลูกได้เงิน10,000 บาทมา เราขอบคุณกระเป๋าไว้เรียบร้อยใช่ไหมว่ากระเป๋าเนี่ยเป็นของเรานะที่แรกเนาะ แล้วทีเนี้ยเราก็อธิษฐานจิตขอเงินอีกทีหนึ่งว่าถ้าเราได้เงินมาเนี่ยจากช่องทางไหนก็ไม่รู้แหละ เราจะมาซื้อกระเป๋าดักทรัพย์ แล้วในที่สุดเราก็ได้กระเป๋าดักทรัพย์นะคะ มานะคะทุกคน